รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชลรัศมีกับ วีไอพี ชลรัศมีกับ วีไอพี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ วีไอพี นะคะ ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเดือนพิเศษที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาที่ประเทศ switzerland ค่ะ และด้านหลังทิพย์นะคะ นี่คือสถานีรถไฟของเมืองซูริกหนึ่งในเมืองซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ switzerland ค่ะ แต่แน่นอนว่าชลรัศมีกับ วีไอพี พาคุณผู้ชมมาไม่ได้มาเฉพาะแค่ที่เมืองซูริกแน่นอน เราจะไปกันหลายที่สุดพิเศษในประเทศ switzerland แห่งนี้เลยล่ะค่ะ จะไปที่ไหนกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเตรียมกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปด้วยกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราขึ้นมายืนอยู่ทางด้านบนของน้ำตกไรหรือว่าไรฟอลแล้วนะคะ ต้องบอกว่า ธรรมชาติเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมว่าไหมคะ
ชลรัศมีกับ วีไอพี ชลรัศมีกับ วีไอพี
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
ชลรัศมี
บริษัทขนส่งจำกัด
กับ วีไอพี
บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา และแน่นอนนะคะว่าวันนี้ค่ะทิพย์จะพาคุณผู้ชมรายการชลรัศมีกับ วีไอพี มาสัมผัสกับประสบการณ์สุดพิเศษที่ประเทศ switzerland ดินแดนในฝันของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ แม้ว่า switzerland จะเป็นประเทศเล็กๆ อยู่ใจกลางยุโรป แต่ว่าแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศนี้ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ของธรรมชาติ ที่ต้องบอกว่ายังคงบริสุทธิ์ มีมรดกโลกทางธรรมชาติอยู่หลายแห่งด้วยกันนะคะ และอาคารบ้านเรือนที่ยังคงอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบเก่าแก่ไว้ได้อย่างสมบูรณ์ จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะ ที่สำคัญนะคะ ประเทศนี้มีระบบการคมนาคมที่ดีเยี่ยม จึงทำให้การท่องเที่ยวไปยังส่วนต่างๆของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็เป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบายที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะที่อยู่ใจกลางเมืองซูริกค่ะหนึ่งเมืองที่มีความสำคัญของประเทศ switzerland นะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของประเทศค่ะ อย่างเช่นถ้าเราเดินทางมาจากประเทศไทยนะคะ เราก็จะมาลงกันที่ซูริกก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อไปยังเมืองอื่นๆนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ที่นี่ถือว่ามีความสำคัญทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ แล้วก็ยังมีตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกด้วยค่ะ ในเมืองซูริกแห่งนี้นะคะ มีที่น่าสนใจหลายแห่งด้วยกัน เดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมไปตะลุยพร้อม ๆ กันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่ถนนสายหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนช้อปปิ้งที่แพงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ นั่นก็คือบานโฮฟสตราเซอร์หรือว่าถนนบานโฮฟนั่นเองนะคะสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยร้านรวงที่ขายของแบรนด์เนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านาฬิกา หรือแม้กระทั่งของขึ้นชื่อของประเทศ switzerland จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปช็อปหรือว่าชมอย่างเดียวไม่ต้องช็อปเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วถ้าพูดถึงแบรนด์นาฬิกานะคะ ที่คนไทยคุ้นเคยมากที่สุดนี่เลยค่ะ Rolex ถนนเส้นนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงค่ะ เสื้อผ้าที่เป็นดีไซเนอร์ดัง ๆ ระดับโลกนะคะ ก็ตลอดถนนเส้นนี้ค่ะ อีกหนึ่งร้านนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ใครที่ชื่นชอบพวกขนมอย่างเช่นช็อกโกแลตนะคะ ขึ้นชื่อมาก ๆ ของสวิสค่ะ นั่นก็คือ Sprüngli นั่นเองนะคะ อยู่ทางด้านหน้าค่ะ ก็เป็นคาเฟ่ขนาดใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชิมไหมล่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่ใน Sprüngli ค่ะ ซึ่งก็เป็นร้านขนมหวานชื่อดังของประเทศ switzerland และที่อยู่ข้างหน้าทิพย์นะคะ มองเผินๆเนี่ยอาจจะดูคล้ายๆกับว่าเป็นมาการองของฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า Luxembourgerie นะคะ และอย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะคะว่าที่ซูริกแห่งนี้ค่ะ คือเมืองแห่งการค้าแล้วก็ธุรกิจนะคะ ตรงสี่แยกนี้ค่ะ จะเต็มไปด้วยสำนักงานใหญ่นะคะของธนาคารต่างๆ ที่เห็นอยู่นี้ค่ะก็คือเครดิตสวิสและก็ตลอดถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีธนาคารต่างๆ อีกมากมายเลยล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงกระเป๋าที่เป็นสัญชาติสวิสแล้วก็ได้รับความนิยมในหมู่ของวัยรุ่นไทยนะคะคุณผู้ชมต้องนึกถึง Freitag อย่างแน่นอนค่ะ Freitag นี้นะคะ วัสดุที่นำมาใช้ทำกระเป๋านั่นก็คือผ้าคลุมรถบรรทุกนั่นเองค่ะ วัสดุดิบๆแล้วก็ดูเท่ๆแบบนี้นะคะ เลยทำให้โดนใจเพราะว่าแต่ละใบนั้นก็จะมีความพิเศษที่แตกต่างกันไปเรียกว่าคือหิ้วแล้วไม่เหมือนใครก็ว่าได้ และด้านหลังทิพย์ค่ะ นี่คือ flagship store ในเมืองซูริกนะคะ กระเป๋าข้างในจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยดีกว่าค่ะ จากผ้าใบที่เอาไว้คลุมรถบรรทุกนะคะเขาก็ไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็มาตัดเย็บเป็นกระเป๋านะคะแต่ก็จะยังเห็นร่องรอยของการผ่านการใช้งานมานะคะหลายคนที่ชอบยี่ห้อนี้ก็จะบอกว่ามันดูเท่ดูดิบ เหมือนกับว่าเนี่ย ใช้งานมาแล้ว <chuckles> แบบนั้นแต่ละใบนะคะคุณผู้ชมก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะก็แล้วแต่ว่าเขาจะไปตัดเย็บมาจากส่วนไหนของผ้าใบคลุมรถบรรทุกนั่นเองค่ะก็จะมีตัวอักษรซึ่งก็จะมีแค่ใบนี้เดี๋ยวที่กำลังมองหานะคะเผื่อจะมีกระเป๋าสักใบเป็นตัวอักษร TIP ทิปค่ะ ถึงแม้ว่าซูริกนะคะจะเป็นเมืองการค้าแล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะแต่ว่าบรรยากาศของตลาดสดแบบนี้ก็มีให้เห็นด้วยนะคะซึ่งที่นี่ค่ะเขาจะมีขายกันในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะจะขายกันตั้งแต่เช้าๆไปจนถึงบ่ายโมงเลยนะคะมีทั้งผักสดแล้วก็ผลไม้มีอะไรให้ชมให้ชิมกันบ้างเดี๋ยวไปช็อปเลยค่ะ โอ้ Vielen Dank Danke น่ารักมากเลยค่ะให้เชอรี่เราทานด้วยอ่ะ <laughs> พ่อค้าที่นี่ใจดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะอย่างนี้ค่ะลูกฟิกนะคะหรือว่าบ้านเราก็จะเรียกว่าลูกมะเดื่อนะคะ และแน่นอนนะคะถ้ามาที่ switzerland ค่ะของขึ้นชื่อก็คือชีสนั่นเองนะคะชีสที่นี่ก็มีหลายชนิดด้วยกันนะคะให้เลือกสรรค่ะแต่ถ้าพูดถึง switzerland นะคะชีสที่ดังที่สุดที่เราจะคุ้นเคยนั่นก็คือกรูเย่ค่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นชีสที่มาจากเมืองต่างๆเขาก็จะตั้งชื่อเลยนะคะอย่างเช่นอันนี้ค่ะก็จะมาจากเมนเฟลเดอร์นะคะหรือว่าอันนี้ของซูริกค่ะ ก็จะมีนี่นะคะแล้วก็เมืองอโรเซอร์เป็นต้นค่ะ นี่เราจะทานชีสกันแบบสดๆเลยนะคะนี่พ่อค้าเขาหั่นให้เราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองชิมกันเลยดีกว่า อร่อยดีค่ะคุณผู้ชม มันก็เป็นกลิ่นชีสมากๆเลยเนาะ นอกจากของทานแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะที่นี่ค่ะดอกไม้ก็สวยมากๆเลยนะคะมีให้เลือกหลากหลายชนิดค่ะซึ่งคนที่นี่เขาก็นิยมที่จะมาซื้อดอกไม้เนี่ยค่ะเพื่อที่จะไปประดับอยู่ที่แจกันที่บ้านด้วยนะคะ
หลังจากช้อปปิ้งกันแล้วนะคะทิพย์จะพาคุณผู้ชมค่ะเดินทางไปที่เมืองชัฟเฮาเซนซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ switzerland กันต่อค่ะเมืองนี้นะคะต้องบอกว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ถือว่าเป็นที่สุดของยุโรปแล้วก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ทิพย์ประทับใจมากที่สุดสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าเดินทางที่ประเทศ switzerland นะคะสะดวกสบายที่สุดก็ต้องมีนี่เลยค่ะ Swiss Travel Pass นะคะเรียกว่าบัตรเดียวเที่ยวได้ทั่วทั้งประเทศ switzerland ค่ะบัตรนี้นะคะจะสามารถใช้ได้ทั้งขึ้นรถไฟรถรางหรือแม้กระทั่งเรือค่ะซึ่งก็จะมีทั้งการเดินทางแบบ3วัน4วัน8วันและสูงสุดก็คือเดินทาง15วันนะคะนอกจากจะใช้เดินทางได้ทั่วทั้งประเทศแล้วบัตรนี้ยังสามารถจะทำให้เราเข้าพิพิธภัณฑ์ของรัฐได้ฟรีอีกด้วยซึ่งพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดในประเทศ switzerland มีอยู่ประมาณเกือบ500แห่งด้วยกันค่ะและเวลาเดินทางด้วย Swiss Travel Pass นะคะคุณผู้ชมหนึ่งในเส้นทางที่ไม่อยากจะให้พลาดเลยนั่นก็คือการเดินทางผ่านเส้นทางที่เรียกว่าเป็น Grand Train Tour ค่ะในเส้นทางนี้นะคะก็จะผ่านทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆของประเทศ switzerland ค่ะเราผ่านไปในแต่ละจุดนะคะอย่าลืมที่จะนำคู่มือสะสมสแตมป์การเดินทางไปสแตมป์ตามจุดต่างๆค่ะนอกจากเราจะได้ประทับตาสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจนะคะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด9แห่งเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแล้วนะคะหลังจากที่เราทำการสแตมป์ทั้งหมดค่ะยังสามารถที่จะส่งบัตรข้างหลังนี่นะคะไปร่วมตอบคำถามแล้วก็ชิงรางวัลเป็นของที่ระลึกของประเทศ switzerland ได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวทิพย์ร่วมตอบคำถามแล้วก็ชิงรางวัลนะคะแต่ว่าเวลาที่จะตอบคำถามค่ะทั้งหมดต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เมืองชอฟเฮาเซนแล้วค่ะเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศ switzerland นะคะแน่นอนว่าสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยความสวยงามด้านหลังที่คุณผู้ชมนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมานะคะน้ำตกไรฟอลค่ะน้ำตกที่มีความสูง23เมตรความกว้าง150เมตรและทุกๆ1วินาทีจะมีน้ำที่ตกลงมานี่นะคะ700,000 ลิตรด้วยกันค่ะด้วยปริมาณน้ำที่มากขนาดนี้นะคะจึงทำให้น้ำตกไรฟอลนั้นเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปค่ะและอายุของน้ำตกนี้นะคะคุณผู้ชม 17,000 ปีด้วยกันค่ะ สวยมากๆนี่ขนาดเห็นไกลๆนะคะเดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมไปชมน้ำตกนี้กันแบบใกล้ๆด้วยดีกว่า ตอนนี้นะคะเราขึ้นมายืนอยู่ทางด้านบนของน้ำตกไรหรือว่าไรฟอลแล้วนะคะต้องบอกว่า ธรรมชาติเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมว่าไหมคะ คุณผู้ชมคะเราเห็นว่าปีนี้น้ำค่อนข้างจะมากนะคะเขาบอกว่าทุกๆ4ปีค่ะในปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี29วันนะคะจะเป็นปีที่น้ำนั้นมากเป็นพิเศษซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี29วันเรามาที่น้ำตกรายแห่งนี้ค่ะเราจึงเห็นน้ำตกเนี่ยเยอะมากกว่าปกติด้วยค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของมหาวิหารซังกะแลงแห่งนี้ค่ะนั่นก็คือห้องสมุดนะคะ State Bibliothek หรือว่า Abbey Library นั่นเองค่ะห้องสมุดแห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นห้องสมุดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ
ชลรัศมีกับ VIP ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง สำนักงานกสทช.ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
มีส่วนผสมของสารไมโครแบนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99%
โฟเป้ความเลอค่าแห่งอัญมณีในสไตล์อิตาลีสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ คุณผู้ชมคะที่ชัฟเฮาเซนนะคะไม่ได้มีดีแค่น้ำตกไรหรือว่าไรฟอลซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปเท่านั้นนะคะแต่ว่าในตัวเมืองชัฟเฮาเซนก็ยังมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
มาเที่ยวที่สวิสนะคะดีอย่างของคุณผู้ชมคะแต่ละเมืองนี่นะคะเขาก็จะมีศูนย์ข้อมูลของการท่องเที่ยวสวิสค่ะถ้ามาถึงแต่ละเมืองแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอย่างไรดีก็สามารถจะเข้าไปสอบถามข้อมูลหรือว่ารับเอกสารได้นะคะเดี๋ยวทิพย์ค่ะก็จะนำเอาสมุดนั้นไปประทับตาสถานที่เที่ยวเพราะตอนนี้มาถึงเมืองชอฟฮอปเซนแล้วด้วยค่ะ
ได้ตาประทับแล้ว
และตอนนี้นะคะที่อยู่ที่เมืองชอฟเฮาเซนค่ะ ซึ่งจุดที่ทิพย์ยืนอยู่นี้นะคะ เป็นโอทาวหรือว่าเป็นเมืองเก่าของเมืองนี้ค่ะ น้ำพุที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นน้ำพุที่มีมาตั้งแต่อดีตค่ะ เขาบอกเมืองนี้เนี่ยอายุราวๆประมาณ 2,000 ปีด้วยกัน แล้วก็น้ำพุนี้นะคะ เป็นน้ำที่เราสามารถจะดื่มได้ด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดื่มกันดู นี่เลยค่ะ รองกันแบบนี้เลย นี่นะคะ เย็นชื่นใจมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้นะคะ นั่นก็คือการที่มี bay window หรือว่าระเบียงหน้าต่างค่ะที่ยื่นๆออกมานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีมากถึงประมาณ 170 กว่าแห่งเลยนะคะ เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่หาได้ในเมืองชอฟเฮาเซนแห่งนี้ค่ะ ตึกด้านหลังนี้นะคะคือตึกซุมริเทอร์ค่ะเขาบอกว่าเป็นตึกที่เก่าแก่แล้วก็มีความหรูหรามากที่สุดนะคะ ที่เป็นตึกมีการวาดภาพด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมค่ะ bay window ที่เมื่อสักครู่ที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าเขามีกันทั่วทั้งเมืองเลยนี่นะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ในเมืองนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เล็กๆค่ะ ดังนั้นการที่มีหน้าต่างระเบียงเนี่ยยื่นออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่ของอาคาร แล้วก็ยังสามารถที่จะรับแสงได้มากขึ้น รวมไปถึงยังเป็นการแสดงออกถึงความมั่งมีของแต่ละบ้านด้วยค่ะ ถ้าพูดถึง switzerland นะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าหนึ่งในสินค้าที่สำคัญมาก ๆ ของประเทศนี้นั่นก็คือนาฬิกาค่ะ แล้วนี่ก็เป็นนาฬิกา antique หรือว่านาฬิกา รุ่นเก่าๆนะคะนาฬิกามือสองจะเห็นว่ามียี่ห้อหนึ่งที่จะเยอะมากๆเลยนั่นก็คือ IWC ค่ะ เพราะว่าที่เมืองชอฟเฮาเซนแห่งนี้นะคะเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของนาฬิกายี่ห้อ IWC นั่นเองค่ะ และที่เห็นตึกทันสมัยอยู่ด้านหลังนี้นะคะ นี่คือสำนักงานใหญ่ของนาฬิกา IWC ค่ะ เป็นหนึ่งนาฬิกาสัญชาติสวิสที่คนไทยหลาย ๆ คนชื่นชอบค่ะ เวลาที่เราเดินทางมาประเทศในแถบยุโรปนะคะ ก็จะเห็นมีนาฬิกาอยู่ตามอาคารแบบนี้นะคะ แต่นาฬิกาด้านหลังที่คุณผู้ชมออกจะดูแปลกตาซะหน่อย เพราะว่านี่คือนาฬิกาแดดหรือว่าใช้การดูแสงเงาของพระอาทิตย์ในการบอกเวลานั่นเองนะคะ แล้วอาคารนี้ค่ะก็ยังมีประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ค่ะ เมื่อฝ่ายพันธมิตรนั้นต่อสู้นะคะกับทางประเทศเยอรมนีค่ะเขาก็จะมาทิ้งบอมที่ประเทศเยอรมนี แต่เนื่องจากว่าเมืองชอฟฮอฟเซนนั้นนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับประเทศเยอรมนีค่ะ ก็เลยทิ้งบอมผิดจุดมาลงที่เมืองนี้ จนตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตถึง 40 คน แล้วก็อาคารบ้านเรือนแถบนี้ก็ได้รับความเสียหายนะคะ เขาก็เลยทำการสร้างอาคารนี้ขึ้นมาใหม่ค่ะ ในปี 1945 นะคะ ระเบิดเนี่ยลงในปี 1944 ก็เหมือนกับเป็นอนุสรณ์ในครั้งนั้นเองค่ะ
หลังจากที่ได้ชื่นชมความงามของเมืองชัฟเฮาเซนกันแล้วนะคะ ทิพย์จะพาคุณผู้ชมเดินทางกันไปต่อที่เมืองซังกะแลงค่ะ อดีตนะคะเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนา มีมหาวิหารซังกาแลงที่สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช 1755 ถึง 1766 ภายในมีการประดับตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์บาร็อกอย่างสวยงาม ใครมาเมืองนี้ก็ต้องมาชมกันให้ได้ค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของมหาวิหารซังกะแลงแห่งนี้ค่ะ นั่นก็คือห้องสมุดนะคะ Stiftsbibliothek หรือว่า Abbey Library นั่นเองค่ะ ห้องสมุดแห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นห้องสมุดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็โดยปกติเขาไม่อนุญาตที่จะเข้ามาถ่ายทำที่นี่โดยเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราได้รับอนุญาตนะคะจากการท่องเที่ยวของ switzerland ให้เข้ามาถ่ายทำค่ะ แล้วก็เป็นกฎนะคะว่าทุกคนที่เข้ามาในห้องสมุดแห่งนี้จะต้องใส่รองเท้าแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากว่าพื้นไม้เนี่ยนะคะ เขาต้องการที่จะรักษาวัสดุเอาไว้ค่ะ ดังนั้นก็เพื่อที่จะไม่ไม้สึกหรอไป ทุกคนก็จะต้องใส่รองเท้าเป็น slipper แบบนี้นะคะ ซึ่งทำมาจากผ้าสักหลาดหรือว่าผ้าขนสัตว์ เพื่อที่จะทำการรักษาหน้าไม้เอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนข้างในก็ต้องบอกว่าเป็นห้องสมุดที่สวยสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ หนังสือที่เห็นอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมหน้ากระดาษค่ะทำมาจากหนังแกะนะคะ แต่ว่าหนังแกะเนี่ยนะคะก็มีราคาที่สูงแล้วก็แกะ1ตัวสามารถจะทำหน้ากระดาษได้เพียงแค่4แผ่นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นในยุคต่อๆมานะคะเขาก็จึงใช้วัสดุอื่นๆมาทำหนังสือแทนนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบต้นฉบับเลยค่ะ ยังคงเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนังแกะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วในอดีตนะคะ เวลาที่เขาต้องการจะคัดลอกข้อความจากหนังสือค่ะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะคะ ติดกับริมหน้าต่าง พร้อมกับโต๊ะไว้ให้ค่ะ เพราะว่าก็จะสามารถรับแสงข้างนอกได้ ก็จะได้เห็นตัวอักษรชัดๆนะคะ วัสดุของหนังสือในอดีตค่ะ ก็ยังคงทำด้วยหนังแกะนะคะ ซึ่งหนังแกะเนี่ยก็จะมีแกะหลายสายพันธุ์ด้วยกัน ความทนทานของแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันไป อย่างอันนี้นี่นะคะ ที่เราได้มาดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นหนังแกะจริงๆนะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะทนทานทีเดียว แล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีปากกานะคะ ก็ยังใช้เป็นขนนก แล้วก็เป็นหมึกเนี่ยค่ะ ในการที่จะคัดลอกข้อความจากหนังสือไปยังเอกสารของตัวเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะที่เมืองซังกะแลงแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเขาน่ารักมากๆเลยค่ะนอกจากจะมีห้องสมุดนะคะที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลกแล้วนะคะเขายังสนับสนุนให้คนที่นี่อ่านหนังสือด้วยค่ะดังนั้นใจกลางเมืองแบบนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นใจกลางเพราะว่าด้านหลังค่ะจะมีรูปปั้นนะคะของนักบุญซังกาลุสซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณนะคะในการค้นพบเมืองซังกะแลงแห่งนี้ค่ะตรงนี้ค่ะเขาจะจัดเป็นพื้นที่ที่ให้อ่านหนังสือได้ฟรีนะคะจะมีหนังสือมากมายเลยค่ะเราก็มาเลือกได้นะคะเลือกหนังสือที่ถูกใจแล้วนะคะจะนั่งอ่านกลางเมืองแบบนี้นะคะนี่ค่ะเขามีผ้าห่มให้ด้วยนะคะก็สามารถจะหยิบผ้าห่มแล้วก็หาที่เหมาะๆของเรา ตรงนี้ละกัน แล้วก็นั่ง อ่านหนังสือกลางเมืองบรรยากาศสบายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะทิพย์ก็พาคุณผู้ชมค่ะมาตะลุยไฮไลท์สำคัญของประเทศ switzerland กันแล้วนะคะแต่ว่าความประทับใจยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะหลายคนบอกว่ายังไม่จุใจใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาตะลุยประเทศ switzerland กันต่อแบบ VIP เวลาเดิมนะคะ 9:20 น.ทางททบ 5 แล้วพรุ่งนี้พบกันรับรองว่าคุณผู้ชมต้องหลงรักประเทศ switzerland แบบที่ทิพย์หลงรักอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ และสำหรับการเดินทางสุดพิเศษในครั้งนี้นะคะต้องขอบคุณการท่องเที่ยว switzerland ประจำประเทศไทยระบบขนส่งสาธารณะประเทศ switzerland Swiss Travel System สายการบินสวิส ขอขอบคุณ True Move H สำนักงานกสทช.บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ไซเบอร์ล็อก
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่จุดที่สูงที่สุดนะคะของยุงฟราวแล้วค่ะ 3,571 เมตรค่ะนี่เลยค่ะ Top of Europe นะคะเรามาถึงแล้วค่ะ เย้
ชลรัศมีกับ วีไอพี